ร่างกายเหลวมากค่ะ แก้ยังไงดีสำหรับสาวๆนะที่รู้ตัวว่าตัวเหลวๆนะครับ ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ กด save กดแชร์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันต้องแก้ยังไงนะครับ ผมว่าหลักๆนะครับ ปัญหาของปัญหาเนี่ยของปัญหาของคำถามนี้นะครับว่าร่างกายเหลวๆเนี่ยมันแก้ยังไง ส่วนใหญ่แล้วนะจากที่ผมเจอมานะครับ เพราะว่าผู้หญิงหรือว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยอยากออกกำลังกายครับ ไม่ค่อยกล้าออกกำลังกาย เพราะอะไรบ้าง เพราะว่ากลัวตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าเห็นคนในยิมแล้วโอ้โหทำไมมันตัวใหญ่จังวะ ไปเจอผู้ชายในยิมทำไมมันตัวใหญ่จังวะ เดี๋ยวเรายกเวทเข้ายิมเดี๋ยวมันตัวใหญ่ขนาดนี้ ไม่จริงครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ฮอร์โมนเพศของเรามันต่างกันครับ ฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนใช่ไหมมันส่งเสริมการสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมทำให้มันใหญ่ขึ้นทำให้มันแข็งแรงขึ้น ผู้หญิงคือเอสโตรเจนนะครับ ความเก่งกาจของเอสโตรเจนนะครับ ข่าวดี มันเก่งเก็บไขมันครับ มันไม่ได้เก่งสร้างกล้ามเนื้อครับ เราลองสังเกตดิ พุงสะโพก ต้นขาน่อง มีไหม มีไขมันไหม มีเซลลูไลท์ไหม ใครมีบอกมีกันหน่อยนะครับ ยกมือให้ดูหน่อยนะครับ แล้วตรงนี้แหละครับ คือจุดตัดครับ เพราะอะไร เพราะเวลาต่อให้เรา weight training นะครับ เราจะไม่ตัวใหญ่เท่าผู้ชายครับ เราจะไม่ตัวใหญ่เลยเราจะไม่ล่ำบึกเท่าผู้ชายครับ ผู้หญิงจะทำได้แค่ firm กระชับ เห็นเป็นสัดส่วนเป็น แอล เอส และร่อง สิบเอ็ด อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่เราฝึก อย่างนั้นแหละ อันนี้คือเหตุผลผมเลยอยากจะบอกให้สบายใจก่อนว่า วิธีทางแก้เนี่ยคือการออกกำลังกาย คือการเข้ายิม คือการ weight training และไม่ต้องกลัวครับว่าจะตัวใหญ่มันไม่ใหญ่แน่นอนนะครับ ต้องแก้แบบนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ข้อดีของการ weight training นะครับ เราลองสังเกตดูนะ อากงอาม่าปู่ย่าเราอะตอนที่เขาอายุเยอะมากๆแล้วอะทำไมเขาตัวเหี่ยวลงทำไมเขาตัวเพะมากขึ้น หรืออาจจะเพะเท่าเราตอนนี้แหละนะครับทำไมเพราะอะไร เพราะว่านะครับหลังเราอายุ สามสิบ เป็นต้นไปร่างกายนะครับ มันจะลดระดับการสังเคราะห์โปรตีนสร้างกล้ามเนื้อโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าสมมติว่าตั้งแต่แบบเกิดเลยนะ จนโตจนถึง สามสิบ นะกราฟสร้างกล้ามเนื้อพุ่งขึ้นมาสุดจนอย่างเงี้ย พอหลัง สามสิบ ปุ๊บมันจะค่อยๆตกลงตกลงตกลงพอตกลงเกิดอะไรขึ้นครับ ระบบเผาผลาญเราต่ำลงไอ้ตัวที่มันเหลวๆเหี่ยวๆอยู่แบบนั้นน่ะมันก็จะยิ่งเหลวไปอีกเหลวไปอีก ยิ่งไม่มีกล้ามเนื้อเข้าไปอีกนะครับ ระบบเผาผลาญเราก็ต่ำลงไปเรื่อยๆ ตามกลไกตามธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเลยผมเลยอยากให้หลายๆคนนะไม่จำเป็นต้องผู้หญิงก็ได้ weight training สร้างกล้ามเนื้อไว้ครับ เพื่อพยุงร่างกายเราให้มันมีแบบความแข็งแรงอ่ะความฟิตได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น มันไม่ตลอดไปหรอกแต่แค่มันจะยาวนานมากยิ่งขึ้น เราลองสังเกตดิจบมาเรียนปริญญาจบมาสักสิบปีสิบห้าปียี่สิบปี ลองกลับไปงานเลี้ยงรุ่น คนออกกำลังกายกับคนปล่อยตัว ต่างกันมหาศาลนะครับ ต่างกันมหาศาลเลยผมบอกให้ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ใครไม่กลัว ไม่กลัว weight training แล้ว ใครรู้วิธีทางแก้ตัวเหลวแล้วนะครับ กด save กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private หนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมอยู่นะครับ ใครมีปัญหาพวกนี้แก้ได้ ตัวตัวเหลวตัวเหี่ยวแบบนี้แก้ได้ Skinny Fat Yo-Yo Effect น้ำหนักตันน้ำหนักไม่ลงแล้วแก้ได้นะครับในคอร์สนี้จะได้โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินยังไงบ้างพี่ไม่อดอาหารเด็ดขาดนะครับกินจนอิ่มหนำสำราญแน่นอนไม่ใช่ไก่ต้มไข่ต้มทุกมื้อด้วยนะครับกินข้าวนอกบ้านกับเพื่อนได้กินข้าวในบ้านก็ได้นะครับสองโปรแกรมออกกำลังกายต้องออกกำลังกายแบบไหนดีพี่ไม่มีประสบการณ์เลยผมสอนทั้งหมดนะครับเป็นคลิปสอนที่ผมสอนเองทั้งหมดนะครับสามโปรแกรม cardio ต้อง cardio ยังไงใช้ไขมันได้ดีที่สุดนะครับโซนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้องทำยังไง HIIT คืออะไรทั้งหมดนี้จะได้จะได้ในคอร์สเทรนออนไลน์ private สามเดือนเปลี่ยนหุ่นนะครับหนึ่ง หนึ่งในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับและอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยครับจะไปถึง สามแสน sub ครับ